สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง JK Review ช่องที่เรานำเสนอการรีวิวอย่างละเอียดและตรงไปตรงมาที่สุดเกี่ยวกับเครื่องจักรทางทหารที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดของโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังหลักประจำการรุ่นใหม่ล่าสุดของยูเครน นั่นคือ T-84 Oplot T รุ่นปี 2025-2026 ซึ่งได้รับการพัฒนาและปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่องให้กลายเป็นหนึ่งในรถถังที่มีความทันสมัยและพร้อมรบที่สุดในยุคปัจจุบัน เตรียมพบกับการเจาะลึกดีไซน์กรอบการเคลื่อนไหวอาวุธ ระบบอัจฉริยะและจุดเด่นที่ทำให้ T-84 รุ่นล่าสุดนี้น่าสนใจยิ่งกว่าเดิม T-84 Oplot T รุ่นปี 2025-2026 ยังคงสืบสานมรดกของตระกูล Oplot ซึ่งพัฒนาโดยสำนักออกแบบคาคิฟโมโรสวีจากยูเครนแต่มีการปรับปรุงเพิ่มเติมหอลายจุดเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามในสนามรบยุคใหม่ ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นด้วยรูปทรงต่ำ กระทัดรัดพร้อมแผ่นกรอบปฏิกิริยาและโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบให้พรางตัวในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวถังด้านหน้าดุดันชิ้นส่วนเกราะด้านข้างแข็งแรงและเสริมความสามารถในการมองเห็นด้วยกล้องและอุปกรณ์ตรวจจับที่ติดตั้งรอบตัวรถ หอปืนของรุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อรองรับระบบควบคุมการยิงและสถานีควบคุมของผู้บังคับบัญชาที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ด้านข้างมีเกราะเสริมที่ทนต่อหัวรบ2ชั้น และด้านหลังของรถได้รับการปรับปรุงด้วยฉนวนกันความร้อนและพื้นที่ติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติม มองจากมุมบนจะเห็นการจัดวางอุปกรณ์ตรวจจับ ระบบอาวุธควบคุมระยะไกล และจุดติดตั้ง UAV ที่ช่วยให้สามารถรับรู้สถานการณ์และโจมตีได้รอบด้าน เครื่องยนต์ดีเซล 6TD 2E แบบ 2 จังหวะที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้กำลัง 1,200 แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้กว่า 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในภูมิประเทศครุขระได้ราว 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือเป็นอัตราส่วนพลังงานต่อน้ำหนักที่ยอดเยี่ยมสำหรับรถถังขนาด 51 ตันระบบเกียร์อัตโนมัติที่พัฒนาใหม่ให้การควบคุมราบรื่น และลดแรงกระแทกจากการเปลี่ยนเกียร์ ระบบการสะเทือนแบบไฮดรอลิกสามารถปรับตามสภาพพื้นผิวได้แบบเรียลไทม์ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสภาพภูมิประเทศ ภายในห้องโดยสารมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน โดยหันมาใช้จอแสดงผลดิจิทัลแบบมัลติฟังก์ชันแทนหน้าปัดแบบแอนะล็อก ผู้ควบคุมทั้ง 3 คนได้แก่ผู้บังคับบัญชาพลยิงและพลขับจะได้รับความสะดวกมากขึ้นผู้บังคับบัญชาสามารถใช้กล้องพาโนรามาระบบอินฟราเรดที่มีวิสัยทัศน์กลางคืนได้ พลยิงมีระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำและติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ ส่วนพลขับจะมีจอแสดงผลแบบดิจิทัลพร้อมกล้อง FLIR ช่วยในการขับขี่ยามค่ำคืน อาวุธหลักยังคงเป็นปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบซึ่งสามารถยิงกระสุนหลากหลายชนิด รวมทั้งขีปนาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์ที่สามารถยิงได้ไกลถึง 5 กิโลเมตร และโจมตีเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วย ระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติทำให้สามารถยิงได้ประมาณ 8 นัดต่อนาที ส่วนอาวุธรองประกอบด้วยปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตร ที่ควบคุมจากระยะใกล้หนึ่งในจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบควบคุมการยิงที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ระบบตรวจอากาศและระบบข้อมูลสนามรบทำให้สามารถยิงได้แม่นยำและเร็ว เรื่องการป้องกัน T-84 Oplot T ก็จัดเต็มไม่แพ้กันโดยใช้เกราะผสมขั้นสูงพร้อมแผ่นเกราะปฏิกิริยา KONTAKT5 และดูเพล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดจากยูเครนซึ่งสามารถป้องกันหัวรบ2ชั้นและจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังได้ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ เช่นเครื่องรับสัญญาณเลเซอร์ เครื่องรบกวนอินฟราเรด และระบบยิงควันอัตโนมัติเมื่อถูกล็อกเป้า ระบบป้องกันเชิงรุกสามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธที่กำลังจะเข้าปะทะได้ T-84 รุ่นนี้ยังมีความสามารถในการเคลื่อนที่ผ่านน้ำลึกได้ ทำให้สามารถปฏิบัติการในภูมิประเทศที่หลากหลาย เช่นแม่น้ำพื้นที่ลุ่มหรือภูเขาระบบนำทางภายในรถเชื่อมต่อกับดาวเทียม ช่วยวางแผนเส้นทางและหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้อัตโนมัติ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในปฏิบัติการเวลากลางคืนหรือการประสานงานในแนวรบขนาดใหญ่ ระบบสื่อสารเป็นแบบดิจิทัลเข้ารหัส สามารถติดต่อกับรถถังคันอื่นหน่วยทหารราบและศูนย์บัญชาการได้อย่างปลอดภัย รถถังยังสามารถเชื่อมต่อกับโดรนเพื่อการลาดตระเวนแบบเรียลไทม์และระบุเป้าหมายอัตโนมัติ เป็นการรวมเอาระบบไร้คนขับและ AI เข้ากับการรบสมัยใหม่อย่างลงตัว จุดขายสำคัญอีกประการของ T-84 Oplot T ปี 2026 คือความคุ้มค่าระหว่างประสิทธิภาพ ราคาและความสามารถในการปรับแต่งรถถังรุ่นนี้มีราคาถูกกว่า Leopard 2A7 หรือ M1A2 Abrams CPV 3 อย่างชัดเจนแต่มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกันผู้ซื้อสามารถเลือกติดตั้งกรอบเพิ่มเติม ระบบขับเคลื่อนหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ตามงบประมาณและความต้องการในสนามรบ สรุปแล้ว T-84 Oplot T ปี 2025-2026 ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง วิศวกรรมที่ล้ำหน้าและการปรับตัวให้เข้ากับสงครามยุคใหม่ ด้วยเกราะที่ดีขึ้นอาวุธที่ทรงพลังการเคลื่อนที่ที่คล่องตัวและการรวมเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ากับการรบ รถถังคันนี้พร้อมแล้วที่จะครองสนามรบไม่ว่าจะในเมือง ภูเขาหรือแนวรบเปิด ขอบคุณทุกคนที่รับชมการรีวิวเชิงลึกของ T-84 Oplot T รุ่นปี 2026 หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆ และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง JK Review เพื่อรับชมรีวิวรถถังและยานพาหนะทางทหารเพิ่มเติมจากทั่วโลก เราจะกลับมาพร้อมกับคอนเทนต์ใหม่ๆที่แม่นยำและละเอียดขึ้นทุกสัปดาห์ เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ